ได้แล้วครับ อ่าเห็นไหมฮะว่า ตอนนี้เร่งคันเร่งไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวล่างหมุนก่อน พอเร่งขึ้นไปอีกนิดนึง ตัวบนก็จะหมุนตาม ตะวัน-รีวิวสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา ทำอะไรสนุกๆกันนะครับ ปกติเราเล่นเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ มันก็จะใช้มอเตอร์ตัวเดียวในการควบคุมนะครับ ก็จะมีทั้งอยู่ด้านหน้า อยู่ตรงกลาง อยู่ตรงท้ายของตัวลำ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าถ้าเราต้องการให้มีมอเตอร์สองตัวนะครับ ซ้ายกับขวา เราจะมีวิธีการทำยังไง โดยปกติแล้ววิธีการทำเนี่ยมีหลายแบบนะครับ ที่จะทำวันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีมอเตอร์สองตัวนะครับ มี speed สองตัว แล้วก็มีสาย Y หนึ่งเส้น สาย Y ก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ receive หนึ่งตัว หลักการนะครับ เราก็จะใช้ speed หนึ่งตัวคุม มอเตอร์หนึ่งตัวนะครับ แล้วเราก็จะใช้ สาย Y เนี่ยมาเป็นตัวพ่วงสัญญาณควบคุม speed แล้วก็ต่อเข้ากับตัว receive นะครับ มาดูกัน เราก็ต่อ เข้าไปก่อน เส้นที่หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ ต่อสายนี้ เข้ากับสาย Y แต่ว่าจะมีสองข้างนะครับ เราก็ต่อเข้าไปข้างหนึ่ง สายให้ตรงกันนะ สีขาวแดงดำ ขาวแดงดำ ให้ตรง เสร็จแล้วหนึ่งตัว อีกตัวหนึ่งก็ต่อเหมือนกัน เดี๋ยวเวลาใช้จริงพอมอเตอร์ถ้าหมุนผิดทิศเนี่ย เราก็มา สลับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ต่อ นี้เข้าไปที่ สาย Y สาย Y ข้างที่เหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ สีก็ดูให้ตรง ขาวแดงดำต่อตรงเสร็จเรียบร้อยนะครับ สาย Y ด้านก็จะมีด้านหนึ่งที่เป็นเส้นเดี่ยวออกมานะครับ เราก็ต่อเข้าไปที่ตัว receive ช่องที่สาม เอาสีดำลงล่าง เอาล่ะ ตอนนี้เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จัดการเปิดรีโมทคอนโทรลขึ้นมา เนื่องจาก ที่ทดลองตัวนี้นะครับ ใช้มอเตอร์เป็นคนละรุ่นกันนะครับ ตัวนี้เป็น สองสองหนึ่งสอง หนึ่งพันหกร้อย เค วี ตัวนี้เป็น สองสองหนึ่งสอง หนึ่งพันสองร้อย เค วี ส่วน speed อันบนใช้ สี่สิบ แอมป์ อันล่างใช้ ยี่สิบ แอมป์ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการหมุนเนี่ย มันจะหมุนไม่พร้อมกัน มันจะมีตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งที่หมุนก่อน และอีกตัวหนึ่งก็จะหมุนตาม เวลาที่เราไปทำกันจริงๆ หรือเอาไป ประยุกต์เล่นเนี่ยนะครับ ก็ควรจะใช้มอเตอร์ที่เป็นสเปคเดียวกัน speed ก็ควรจะเป็นสเปคเดียวกันนะครับ อ่า แล้วเราก็จัดการ ต่อแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ อ่า เราก็ต่อแบตเตอรี่ตัวบน แล้วเราก็ต่อแบตเตอรี่สำหรับตัว speed ตัวล่าง อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูผลกันนะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆเร่งคันเร่งขึ้น แล้วดูสองตัวนี้นะครับ อ่า จะขึ้นไปแล้วครับ อ่า เห็นไหมฮะว่า ตอนนี้เร่งคันเร่งไปประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวล่างหมุนก่อน พอเร่งขึ้นไปอีกนิดนึง ตัวบนก็จะหมุนตาม ดูอีกครั้งนะครับ ค่อยๆขึ้น ตัวล่างหมุนละ ตัวบนหมุน งั้นเวลาเราเล่นจริงเนี่ย เราจะเล่นกันอย่างนี้เลย นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปประยุกต์ติดตั้งที่ตัวนะครับ ที่ตัวลำเครื่องบินเลย นี่ก็ มอเตอร์ตัวหนึ่ง นี่ก็มอเตอร์อีกตัวหนึ่ง แล้วก็เอาตัว speed control เนี่ยมารวมกันอยู่ที่ตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะ control ตัว ซี จี ใบพัดก็อยู่นี่นี่ ลองทำเล่นกันดูนะครับ สนุกสนุกจาก TAWAN-REVIEW สวัสดีครับ